ตอนนี้นัดอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ แม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจของคนฉะเชิงเทรา และที่เห็นอยู่ทางด้านหลังของนัทนะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ ที่หลายครอบครัวเนี่ยพากันมาสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ
วัดสมานรัตนาราม เป็นวัดที่มีองค์พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ลักษณะกึ่งนั่งนอนตะแคง โดยพระหัตถ์ซ้ายถืองาที่หัก พระหัตถ์ขวาถือดอกบัว โดยรอบฐานมีพระพิฆเนศสามสิบสองปาง ให้ทุกคนและทุกครอบครัวได้บูชาขอพรสักการะค่ะ ซึ่งความหมายของพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขคือ ความสุขสบาย ความบริบูรณ์มั่งคั่ง พร้อมทุกด้าน และจะนำความสุขสบายมาสู่ทุกท่านที่ได้มาสักการะบูชา ถือได้ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองประชาชน ในจังหวัดฉะเชิงเทราในปัจจุบันนี้ค่ะ นอกจากวัดสมานรัตนารามจะมีพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุขแล้ว ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ หลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธรูปประจำจังหวัด ซึ่งจะประดิษฐานอยู่จังหวัดละหนึ่งองค์ และหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยจะประดิษฐานอยู่ภายในบริเวณวัดนี้ด้วยค่ะ และเมื่อเรามาถึงวัดนี้แล้ว นอกจากเราจะได้กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่นี่ยังมีบริการล่องเรือชมแม่น้ำบางปะกง และทางด้านหน้าทางเข้าจะมีรูปปั้นพระราหูที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ องค์พระราหูค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพาเด็กๆมาจังหวัดฉะเชิงเทราอย่าลืมแวะมาที่วัดแห่งนี้นะคะ วัดสมานรัตนารามค่ะสำหรับเคล็ดลับรอบบ้านในวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ